พี่นุ้ยครับ
ชื่อคุณเรียกอีกอย่างว่า ดวงตราไปรษณียกรใช่ไหมฮะ
ถ้าจะถามอย่างนั้นก็เรียกสแตมป์
คุณสาม
อะไรฮะ
ขอถามบ้างได้ไหมครับ คุณสามารถแรปสดให้เราฟังได้ไหมครับ
แรปสดได้ไหมครับ
ขอกองครับ
โย
เออ
วันนี้ผมมารายการหน้ากากกรรมการ7คนหน้าตากากากผมไม่ใช่สแตมป์ทำไมคุณมั่นใจมากๆฮะผมไม่ใช่ ทำไมคุณยังกระโตกกระตากว่าผมคือสแตมป์เพราะที่จริงแล้ว ผมไม่ใช่สแตมป์ผมอาจจะเป็นเบคแฮมหรืออาจจะชอบกินสแตมป์และที่จริงแล้วผมอาจจะชอบกินหมูแฮม
เออ
ครับผม
อยากให้เขาแรปถามฮะ
แรปถามดีกว่า
แรปถามเขาได้ไหม
แรปมาโจ
อ้าวจ้า
โจ
และทำไมคุณบอกไม่ใช่สแตมอภิวัตทั้งที่ผมดู มันก็หุ่นคุณนะชัดๆ และคุณนะออกโทรทัศน์แล้วจะปลอมตัวทำไม ไม่กระทั่งปลอมแม้กระทั่งเสียปลอมวิธีจับใหม่ คุณสแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุข คุณนะบอกมาเลยสนุกสนุกอ่ะ The Masked Singer เข้ามาซีซั่น2นะ คุณใช่ไหมคุณบอกมาเลย ขอสนองสนอง
ผมจะบอกอะไรให้นะ ฟักกลิ้ง hero หรือว่า S to the S to the E R O ผมไม่ใช่สแตมป์เพราะผมถอดออกมาผมอาจจะหน้าตาดีเหมือนกับมาริโออาจจะหน้าตาดีเหมือนกับแฟนเก่าแตงโมที่ชื่อว่าโตโน่ ก็เป็นไปได้ผมอยากบอกคุณเลยว่าคุณนั่งลงไปก่อนว่าถ้าคุณไม่รีบคุณนั่งลงคุณจะหน้าแตกและกลับบ้านนอน
ผมชอบคุณ Yeah เอาได้เอาได้
ผมเชื่อว่าคุณคือเบญชลาทิศบอกมาสักนิด คุณเป็นเบญชลาทิศหรือเปล่า
ผมไม่ใช่เบญชลาทิศถึงผมจะเป็นหน้ากากเข็มทิศอยากให้คุณดูสักนิดเบญชลาทิศไม่หุ่นดีอย่างนี้อ่ะอยากจะให้ทุกคนชมผมดีๆวันนี้ผมมามาซิงเกอร์ปัญญานิรันดร์คนนี้ผมรู้จักเป็นอย่างดี หายแล้ว
เราไม่พูดชื่อนี้ เราไม่พูดชื่อนี้สิ